ทุนยับ รถมาดป๋าขับรับสาวไม่เขินแน่ มาเลยวัยรุ่นเยอรมัน นี่ BMW E46 ราคาถูกจัด 139,000 บาท นี่จากทีแรก180,000นี่ ไฟหน้ายกเรียบร้อยทำให้ใหม่ สีสวยรอบคัน ไม่ต้องเก็บสีนี่ล้อดำให้ด้วย ภาพชมท้าย นี่ท้ายกว้างๆนี่เขาแอมหนึ่งตัว
ว้าว
เดี๋ยวพาไปชมภายใน เบาะหนังไม่มีขาดนี่คอนโซลไม่แตกหักนี่ มีที่เท้าแขนด้วย นี่พวงมาลัยสี่ก้าน แอร์แบ็กสี่ใบ จอ Android ติดปกติ อย่างแรง นี่ นี่ เครื่องแห้งๆก็มีเยอะนี่ อย่างแรงบอกเลยคันเนี้ย ยังไงคนก็ได้แค่แซงรถผม แต่ไงก็ยังแซงคนในใจเขาไม่ได้หรอกใครสนใจติดตามคนรถบ้านอย่าลืมกดไลค์แชร์ตามนะครับ
ว้าว